ส่งงานครับ Honda Accord Gen 8 เครื่อง 2.0 นะครับ ล้อเดิมขอบ 17 เดิมทุกอย่าง ยกเว้นกรองอากาศกับหัวฉีดนะครับ คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 นะครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลสนะครับ รีเซ็ต ECU Learning รอบเดินเบาใหม่ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ คันนี้มีเพิ่มหัวฉีด K นะครับ แล้วก็กรอง Data Tech นะฮะ คันนี้จูนใช้งานน้ำมัน E85 นะครับ E85 ก็เพิ่มหัวฉีดหน่อยนะครับ ก็ จะดีกว่านะฮะ หัวฉีดเดิมสามารถจูนได้ไหมจูนได้ครับ แต่ใช้ระยะยาวไม่ work ครับ โอเค ก็ จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะ ถ้าไม่มีก็มาโดจูนล้วนๆนะฮะ คันนี้ค่อนข้างใหม่ <laughs> นะครับ อ่ะ จูนสดจูนถนนจริงนะครับ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะ <coughs> ก็จูนกับเรา P-Tuned นะครับ จูนต่อคันไม่เกิน2 ชั่วโมงนะฮะ ไม่ใช่5 นาที10 นาทีเสร็จนะครับ โอเค เปิดแอร์นะครับ เกียร์ D นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไง G8 2.0 นะฮะ ล้อ 17 โรงงาน ท่อโรงงาน กรอง Data Tech หัวฉีด K20 น้ำมัน E85 นะครับ โอเค สักครู่ ไป เป็นไง ออกตัวก็น่ายกแล้ว พลัง 2.0 โหต่อเกียร์อย่างนุ่มอ่ะ อย่างเนียนอ่ะ โอ้โห โอเค ยกก่อน ต่อเกียร์นุ่ม <laughs> อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord G8 2.0 นะครับ รถเดิม ไม่ได้จูนกับรถจูนแล้วนะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างบ้างนะฮะ คันนี้เปลี่ยนหัวฉีดใช้น้ำมัน E85 ด้วยก็ อย่างว่าครับพลังงานทางเลือกตอนนี้ฮะ ราคาถูก นะครับ ก็ เติมถูกแต่เติมบ่อยฮะ แต่ก็ยังดีกว่า ไปเติมที 2-3 พันนะครับอันนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะผมก็ใช้ G8 เหมือนกันนะ ผมใช้ 2.0 เหมือนกัน นะครับ ตอนแรกใช้ E20 ผมนี่หนีมา E85 แต่ E20 ราคา 27 บาทนะครับ ตอนนั้นเติมเต็มถังก็เฉียดเฉียด 2,000 แล้ว นะฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ E85 หมดแล้วนะฮะ ก็พลังงานทางเลือกครับ หมดไวหน่อย กินมากกว่าหน่อย แต่ เราก็เติมถูกกว่าครับ โอเค ก็ สำหรับเรา P-Tuned นะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะฮะ หรือจะจัดโปร 5,000 แบบนี้ก็ได้นะครับทำทีเดียวใช้ยาวเลยนะฮะ แล้วก็ รถจูนแล้วนะครับ แนะนำตั้งวาล์วทุก 50,000 โลนะ 50,000 โลตั้งวาล์วเสร็จก็จูนเก็บให้ฟรีนะครับ ไม่คิดเงิน นะครับ สำหรับสายเบนซินโตโยต้านะครับวีออสยาริสอัลติสแคมรี่นะครับ 3,500 บาทเหมือนกันนะฮะ มีบริการจูนนอกสถานที่ครับ ใกล้ไกลทักมาสอบถามกันก่อนนะครับ ผมบวกค่าเดินทางไม่แพง แล้วก็ P-Tuned นะครับ อยู่ หน้า P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยเลยนะครับรั้วสีน้ำเงินนะฮะ ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ กรองอากาศหัวเทียนแล้วก็จูนกล่องนะครับ อีกที่หนึ่งคือที่ลำลูกกาคลอง7ครับ ที่นี่ผม รับทำที่หน้าบ้านผมเองนะฮะ รับเฉพาะงานจูนนะครับ งาน service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ ค้นหาเราได้ทั้ง 3 ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะฮะ แค่พิมพ์ P จูน รีแมพ Honda นะครับ ก็เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยอ้อ อันนี้ลืมแจ้งครับ G8 2.0 แก้อาการตัวสั่นให้ด้วยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพยางแท่นเครื่องด้วยนะ คันนี้ยางแท่นเครื่องก็ยังไม่ โคม่าหนักเท่าไหร่นะครับ ก็ สั่นน้อยลงกว่าเดิมเยอะครับ อ่ะ โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณนะครับ